แม่ทัพลิง 3/1 นะฮะล่าสุดเผยภาพพระ โดยสังเกตที่หัวเนี่ยมีการโกนนะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็บอกว่าพระรูปนี้ตกกลางคืนจะออกจากวัดและแปลงกายแต่งหญิง
เราเคยมาจริงแต่ไม่เคยบวชเรียนอยู่นี่ มันเสียหายมากเลยตอนนี้ผมบอกเลยว่าเสียหายมากผมตามตัวอยู่ฮะอย่าให้ผมเจอหายสาบสูญแน่ผมไม่เอาไว้
ช่วงก่อนบวชนะครับผมใช่ครับแล้วก็ มีบวชศึกๆบ้างครับผมแต่ว่าไม่เคยออกไปเที่ยวเลยนะครับ
ผมก็เห็นรูปเอ๊ะมันไม่ใช่เณรที่นี่ เราเคยมาจริงแต่ไม่เคยบวชเรียนอยู่นี่ นี่ผมก็ดูมันไม่ใช่เณรที่นี่แน่นอนยังไม่เป็นพระเลยเป็นเณรมันเสียหายมากเลยตอนนี้ผมบอกเลยว่าเสียหายมาก ผมตามตัวอยู่ฮะผมบอกเลยว่าไม่เอาไว้เลย อย่าให้ผมเจอ คือทำให้วัดเสียหายเนี่ยมันไม่ดีมันเสียถึงเจ้าวาดแล้วเจ้าวาดไม่รู้เรื่อง ใช่ไหมฮะแล้วไม่ใช่เณรที่นี่แล้วคุณไปทำอย่างเงี้ย ก็ผมบอกเลยฝากไว้ด้วยอย่าให้ผมเจอหายสาบสูญแน่ผมไม่เอาไว้ ผมพูดจริงๆเลยผมติดคุกผมยอมผมบอกเลยเสื่อมแน่นอนนะแล้วเสียถึงเจ้าวาดเงี้ยผมไม่เอาไว้นะ
ช่วงก่อนบวชนะครับผมใช่ครับแล้วก็ มีบวชศึกๆบ้างครับผมแต่ว่าไม่เคยออกไปเที่ยวเลยนะครับ
ยืนยันว่าเราทำปฏิบัติตามศีลทุกอย่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ไประหว่างบวชอยู่ออกไปเที่ยวกลางคืนออกไปเที่ยวข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เลยครับผม ถ้าอยากทำแบบนั้นก็สึกออกไปเลยเถอะครับ
ไว้หนวดไว้คิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ส่วนมากก็โกนออกนะครับผมเพราะว่ามัน ไม่ชอบไว้อะ